อยากทานวิตามินซีเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน ทานตัวไหนอย่างไรเท่าไหร่มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ หมออนุจาก ADDLIFE นะคะ หมอมีอาชีพจ่ายวิตามินบำรุงคนไข้มาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีค่ะ ช่วงนี้โควิดระบาดค่ะ คนก็หันมาสนใจวิตามินซีมากขึ้นนะคะ เพราะวิตามินซีเป็นที่รู้จักและยอมรับกันมานานนะคะ เรื่องช่วยป้องกันแล้วก็รักษาหวัดได้ค่ะ หมอมาพร้อมงานวิจัยค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้คือเป็นการรวมรีวิวหลายๆ paper ด้วยกันนะคะ แล้วพบว่าวิตามินซีในปริมาณ หนึ่ง กรัมต่อวันช่วยป้องกันหวัดได้ค่ะ ส่วนปริมาณการรักษาต้องใช้ สามถึงสี่ กรัมต่อวันนะคะ วิตามินซีมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ มีฤทธิ์ช่วยเสริมสร้างการทำงานของภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ยังช่วยการสร้างของคอลลาเจนด้วยค่ะ สมัยเด็กๆเราถึงได้ท่องกันว่าซีฟัน เพราะว่าถ้าซีขาดมากๆ ก็จะมีเลือดออกตามไรฟันได้ค่ะ ขนาด อาร์ ดี เอ หรือปริมาณที่แนะนำให้ทานต่อวันของคนไทยนะคะ ผู้ชาย หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ผู้หญิง แปดสิบห้า มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยถ้าเทียบกับการป้องกันหวัดอะค่ะ แต่น่าจะเพียงพอที่จะป้องกันไม่ให้เลือดออกตามไรฟันได้ค่ะ วิตามินซีเป็นวิตามินที่ละลายน้ำค่ะ โอกาสที่จะสะสมเป็นพิษอะค่ะ มีน้อยนะคะ แต่วิตามินซีเป็นกรดชื่อว่า ascorbic acid ค่ะ มี พี เอช เท่ากับ สาม ก็อาจจะมีอันตรายที่เกิดจากกรดได้ค่ะ ตั้งแต่เคลือบฟันอาจจะสึกนะคะ ลงมาที่กระเพาะอาจจะทำให้ปวดท้อง ท้องอืด คลื่นไส้ อาเจียน หรือท้องเสียได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วขณะขับออก ถ้าวิตามินซีผ่านเข้าไปในปัสสาวะ อาจจะทำให้ปัสสาวะเป็นกรด สำหรับผู้ชายที่มีนิ่วอยู่แล้ว อาจจะกระตุ้นตรงนี้ได้ค่ะ แต่คนอื่นทั่วไปไม่ต้องกังวลนะคะ และที่สำคัญ ถ้ามีการวัดระดับวิตามินซีในเลือด ก็สามารถทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ยุคนี้การขาดวิตามินซีจนกระทั่งเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด เลือดออกตามไรฟัน คงไม่ค่อยมีแล้วค่ะ แต่ถ้าขาดวิตามินซีแบบน้อยๆ ก็อาจจะมีอาการคือเหงือกอักเสบบ่อย แผลหายช้า เป็นรอยช้ำง่าย หรือว่าเป็นหวัดบ่อย แล้วก็อ่อนเพลียได้ค่ะ การเสริมวิตามินซีมี สาม วิธี วิธีแรกแน่นอนคือทานอาหารที่วิตามินซีสูงนะคะ คนส่วนใหญ่ชอบนึกถึงส้มหรือมะนาว ซึ่งอาจจะผิดหวังนะคะ อาหารที่มีปริมาณวิตามินซีสูงสุดก็คือมะขามป้อมค่ะ หนึ่งร้อย กรัมจะมีวิตามินซี สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมค่ะ แล้วจะเห็นได้ว่าวิตามินซีในส้มอะค่ะ มี ห้าสิบสาม มิลลิกรัมเองค่ะ น้อยกว่าพริกหวาน น้อยกว่าบรอกโคลีด้วยซ้ำค่ะ ส่วนมะนาวนั้นมีแค่ ยี่สิบเก้า มิลลิกรัมเองนะคะ นอกจากนี้แล้ววิตามินซีจะไม่ stable ถ้าอยู่ในน้ำ แล้วก็ถ้าโดนความร้อนก็จะเสื่อมค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำมะนาวที่เราบีบเข้าไปในในน้ำต้มยำเนี้ยค่ะ อาจจะเหลือวิตามินซีน้อยค่ะ วิธีที่สองค่ะ รับวิตามินซีเป็นอาหารเสริมค่ะ คำถามที่หมอเจอบ่อยๆ ก็คือวิตามินซีนั้นเป็นธรรมชาติหรือเป็นสังเคราะห์ แล้วถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยสกัดมาจากอะไร มาจากเชอร์รี่ไหม มาจาก rosehip ไหมอะค่ะ ความจริงก็คือ marketing ล้วนๆค่ะ เพราะวิตามินซีก็คือ ascorbic acid ascorbic acid คือวิตามินซีจริงๆ คือโมเลกุลเดียวๆกัน แล้วพอเข้าไปในร่างกายแล้วอะค่ะ เซลล์ไม่รู้หรอกค่ะ ว่าวิตามินซีนั้นมาจากเชอร์รี่หรือเปล่า หรือวิตามินซีนั้นมาจากแหล่งไหนก็แล้วแต่ ถ้ากลับเข้าไปในร่างกายแล้วเป็น ascorbic acid เป็นอันใช้ได้ค่ะ ประสิทธิภาพของการทำงานของวิตามินซีที่เราจะดูมากกว่าก็คือเราได้ระดับปริมาณในเลือดที่สูงเพียงพอไหมค่ะ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่าการทานวิตามินซีในหนึ่งครั้งในปริมาณมากเกินไปจะทำให้วิตามินซีไม่ดูดซึมค่ะ อันนี้ก็มีส่วนจริงนะคะ ขออนุญาตอธิบายค่ะ ก็คือวิตามินซีถ้าเราทานในหนึ่งครั้งเกิน สองร้อย มิลลิกรัม วิตามินซีที่เข้าไปจะดูดซึมได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆก็สามารถดูดซึมเพิ่มได้เรื่อยๆ ถ้าดูจากกราฟนะคะ ขนาดวิตามินซีที่ทานเพิ่มขึ้นก็ยังสามารถดูดซึมได้เพิ่มขึ้น ทำให้ระดับความเข้มข้นในเลือดสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง maximum dose คือ สาม กรัมนะคะ และจะเห็นได้ว่าวิตามินซีทานเสร็จแล้วระดับในเลือดขึ้นสูง แล้วก็จะค่อยๆตกลงมา ถ้าอยากให้วิตามินซีอยู่ในระดับสูงในเลือดอย่างต่อเนื่องอะค่ะ ต้องทานบ่อยค่ะ ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ การเลือกอาหารเสริมวิตามินซีนั้นหมอคงไม่ได้แนะนำเป็นยี่ห้อนะคะ แต่ขอให้เป็นหลักการตามนี้ค่ะ สำหรับคนทั่วไปไม่มีโรคประจำตัวอะไร ไม่ได้จะทานในปริมาณที่สูงมาก สามารถทานเป็นวิตามินซีที่เป็น ascorbic acid เพียวๆได้ค่ะ ข้อดีก็คือราคาย่อมเยาที่สุดค่ะ ข้อเสียก็คือมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ แล้วก็ต้องทานบ่อยๆค่ะสำหรับคนที่มีโรคกระเพาะปวดท้องง่าย หรืออยากทานในปริมาณที่สูงๆ เช่นครั้งละเกิน สอง กรัมค่ะ แนะนำให้ทานวิตามินซีในรูปของเกลือค่ะ ที่เราเรียกเป็น buffered หรือ ester วิตามินซีค่ะ เช่น แคลเซียม ascorbate ค่ะ ข้อดีของพวกนี้ก็คือไม่มีฤทธิ์เป็นกรด ไม่ระคายเคืองนะคะ ข้อเสียก็คือก็ยังต้องทานบ่อยๆ แล้วก็อาจจะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ สำหรับคนที่อยากให้ระดับวิตามินซีในเลือดสูงตลอด โดยที่ไม่ต้องทานบ่อยมากนัก ก็จะมีอีกฟอร์มหนึ่งที่เราเรียกเป็น time release หรือ sustain release ค่ะ อันนี้จะค่อยๆปล่อยวิตามินซีออกมา ค่อยๆดูดซึมในลำไส้ ระดับในเลือดก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะคะ ข้อเสียก็คือราคาค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะ อีกฟอร์มหนึ่งก็คือ liposomal vitamin C ค่ะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือการดูดซึมจะดีกว่าทุกๆฟอร์มเลยค่ะ ระดับในเลือดค่อนข้างจะสูงดี แต่ว่าข้อเสียก็คือราคาสูงแล้วก็ยังก็ต้องทานบ่อยๆ เช่นเดียวกันค่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงลักษณะของเม็ดอะค่ะ มีตั้งแต่เม็ดเคี้ยว เม็ด gummy เม็ดฟู่ แล้วก็เม็ดที่กลืนนะคะ ลักษณะของเม็ดนี้ก็คือจริงๆก็แล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละบุคคลเลยอะค่ะ สำหรับเม็ดเคี้ยวกับ gummy ส่วนใหญ่ปริมาณวิตามินซีจะไม่ค่อยมากนัก แล้วก็มาพร้อมน้ำตาลนะคะ อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับเด็กอะค่ะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ก็ให้รู้ว่าถ้าเคี้ยวเยอะเคี้ยวบ่อยก็อาจจะมีผลต่อเคลือบฟันได้ แล้วก็อาจจะได้น้ำตาลในปริมาณเยอะค่ะ เม็ดฟู่ก็กลืนง่ายดี บางคนว่าสะดวกไม่ต้องกลืนเม็ด บางคนก็ไม่ชอบต้องพกน้ำ แล้วก็บางสูตรก็มีน้ำตาลต้องระวังนิดนึงนะคะ ส่วนเม็ดกลืนนี้ก็น่าจะได้ปริมาณที่เยอะหน่อย แล้วก็อาจจะสะดวกในการกลืน แต่ก็อันนี้แล้วแต่ชอบจริงๆค่ะ เพราะว่าสุดท้ายพอเข้าไปแล้ว ดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้พอๆกันนะคะ ส่วนวิตามินซีที่มาในฟอร์มยาน้ำค่ะ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะวิตามินซีที่อยู่ในน้ำจะไม่ค่อย stable แล้วก็จะเสื่อมง่าย อาจจะสังเกตว่าถ้าเปิดขวดแล้วไม่นานเท่าไหร่ วิตามินซีก็จะเปลี่ยนสี อันนี้ก็คือเป็นสัญญาณว่าวิตามินซีนั้นเริ่มเสื่อมแล้วนะคะ วิธีที่สามค่ะ การรับวิตามินซีเข้ากระแสเลือดโดยตรง คือเป็นลักษณะการให้เป็นน้ำเกลือนะคะ วิธีนี้ข้อดีคือระดับในเลือดเนี่ยสามารถเอาขึ้นไปสูงมากๆได้ค่ะ ถ้าเทียบกับการกินสูงกว่า สามสิบถึงเจ็ดสิบ เท่าทีเดียว ซึ่งทำให้วิตามินซีในเลือดและในเนื้อเยื่อมีปริมาณสูงขึ้นได้มาก ประสิทธิภาพการทำงานก็จะสูงกว่านะคะ วิตามินซีในฟอร์มฉีดแบบนี้ใช้สำหรับการรักษาแบบ anti aging แล้วก็เสริมการรักษาโรคติดเชื้อ โรคที่มีการอักเสบ แล้วก็โรคมะเร็งค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเลือกวิตามินซีทานในฟอร์มไหนก็แล้วแต่เอาที่เราสะดวกแล้วก็สามารถทานได้ต่อเนื่องค่ะ ถ้าจะรับวิตามินซีในปริมาณที่สูงมากจริงๆ ก็อยากจะแนะนำว่าเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีที่เราสามารถที่จะวัดวิตามินซีในเลือดได้นะคะ เพื่อที่จะจัดในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคลได้ค่ะ ช่วยกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งน้อยด้วยนะคะ เพื่อติดตาม ADDLIFE ค่ะ